เพื่อรำลึกถึงวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า ในวันที่ ยี่สิบ กันยายนของทุกปี และเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ทรงมีคุณานุปการต่อปวงชนชาวไทย และชาวเกาะสีชังจังหวัดชลบุรี จึงได้จัดงานรำลึก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ปี พระปิยมหาราช ภายใต้แนวคิด ตามรอยพระปิยมหาราช ยนต์ประวัติศาสตร์อันลือนาม เยือนถิ่นงดงามนามเกาะสีชังทั้งนี้นอกจากเป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่ ห้า แล้ว ยังเป็นการส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย และชาวต่างชาติ ได้ทราบถึงประวัติของเกาะสีชัง ซึ่งเคยเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ไทยถึง สาม รัชกาล คือรัชกาลที่ สี่ รัชกาลที่ ห้า และรัชกาลที่ หก นับได้ว่าเป็นเกาะที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เป็นอย่างมากอีกทั้งยังช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจด้วย ซึ่งกิจกรรมภายในงานมีทั้งการแสดงแสงสีเสียง การประกวดธิดาย้อนยุค การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน ตลาดย้อนยุค และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย โดยเกาะสีชังเป็นเกาะขนาดเล็กที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เกาะหนึ่งของประเทศไทย เนื่องจากเคยเป็นสถานที่เสด็จประพาส และเป็นที่ประทับของพระเจ้าแผ่นดินของกรุงรัตนโกสินทร์ถึงสามพระองค์ ทำให้ปัจจุบันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนานอีกแหล่งหนึ่งของจังหวัดชลบุรีค่ะ